มาดูความเปลี่ยนแปลงหลังจากที่ผมใช้ เทคโนกรีนฝาเขียวปรับสภาพดินและน้ำและก็ไบโอกรีนฝาแดงปรับ ให้ ธาตุอาหารรองและเสริม ทางยอด ช่อดอก ลำต้น และก็ทางราก ดูนะฮะ หญ้าก็ เขียวชอุ่มเลยครับอยู่รอบวงที่ผมฉีดเลยนะฮะ เนี่ยฮะ คือความความเขียวนี่แตกต่างกันเลยนะครับกับ ข้างนอกนะฮะนี่ และที่สำคัญคือ ลูกปาล์มโตเร็วครับ แต่ที่เยอะกว่านั้นก็คือว่า สร้าง ปาล์มทลายใหม่ ในชั้น ต่อไปเพิ่มนะฮะ แล้วดู ทางเขียวนะครับ ใบเขียว นะครับ แล้วเขาดูเขียวแข็งแรงนะครับนู่น คือ ก้านใบจะชูชันเลยนะฮะ นะครับผม สุดยอดมาก ประทับใจมากๆครับผม ทำให้ ผลโตนะครับ ทลายโตขึ้น นะ ดูนะครับ นะมีมีน้องเพิ่มมานะครับ นะครับผม ฉะนั้น ขอให้ทุกท่านประทับใจ ไปกับผมนะครับ <laughs> เชื่อมั่นได้เลยนะครับผมว่าเทคโนโลยีฟ้าเขียว และไบโอกรีนฟ้าแดง ช่วยปรับโครงสร้างดินและน้ำและที่สำคัญคือได้สารอาหารรองและเพิ่ม ไปเพิ่ม ประสิทธิภาพของ ปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยนาโน ปุ๋ยอินทรีย์ หรือว่าปุ๋ยเคมีแต่ผม ส่วนผมไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับผมใช้แค่ จุลินทรีย์แดง นะครับสังเคราะห์แสงสีแดงนะครับ โอ้โหสุดยอดมากๆเลยครับผม เนี่ยจึงได้ผมประทับใจมากขอให้ทุกท่านมั่นใจนะครับผม สุดยอดแล้วเราเจอของดีแล้วครับ คืนชีพแน่นอนครับผม ได้เวลาแล้วครับท่าน <laughs> ปรับน้ำปรุงดินคืนชีพเกษตรกรครับพี่น้องบายโคตรเป้ สวัสดีเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ